เธอชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับ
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 ผมสรชัยชูประจงนะครับจากสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำยางนะครับ มาในงานทีมงานวิทยากรฝึกอบรมกรีดยางครับ
กับผมเอื้อมนินสิริ วิทยากรฝึกอบรมการพัฒนาฝีมือช่างกรีดยางของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางครับผม
ครับสวัสดีครับ กับผมนายพุทธพงศ์บุรินทราภิบาล เป็นวิทยากรการอบรม การพัฒนาฝีมือช่างกรีดยางของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำยางครับ
ครับวันนี้เรา ได้โอกาสดีนะครับเนื่องจากว่า ทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางได้มีโอกาสได้รับน้องใหม่เข้ามาเพื่อที่จะปฏิบัติงานในสำนักงานกองทุนสงเคราะห์ การทำสวนยางซึ่งหลักสูตรหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อพนักงานที่จะนำความรู้ ไปสู่ถ่ายทอดสู่เกษตรกรนะครับก็คือ หลักสูตรช่างฝีมือกรีดยางนะครับวันนี้เราก็ได้มา ร่วมฝึกอบรมนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดพัทลุงนะครับ ในการหลักสูตรอันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของการกรีดยางก็คือมีดกรีดยาง มีดกรีดยางนับว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของการกรีดยางให้ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการกรีดยางนะครับอยากจะนำท่านผู้ชมได้มารู้จักกับมีดกรีดยางนะครับ มีดกรีดยางที่นิยมณปัจจุบันตรงนี้นะครับก็มีมีดกรีดยางเจะบงนะครับซึ่งหลายๆท่านก็ได้พยายามที่จะคิดมีดกรีดยางขึ้นมาหลายๆแบบนะครับแต่ก็ ค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่ในบรรดาเกษตรกรเจ้าของสวนยางนะครับแต่ที่ยังนิยมใช้กันมากก็คือมีดเจ๊บงนะครับซึ่งเราอยากจะแนะนำนะครับ ในการ เลือกซื้อมีดกรีดยางนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ ให้พิจารณาในส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะครับ และเรื่องแรกนะครับในเรื่องของมุม มีดนะครับมุมมีดให้พิจารณาว่าให้อยู่ที่องค์ ความลาดเอียงของมุมมีดนี่อยู่ที่ประมาณ8องศานะครับ วิธีการก็ให้วางสันมีดนะครับซึ่งส่วนด้านหลังนี้อาจจะเรียกว่าสันมีดนะครับสันคลองมีดด้านนอกนะครับ
สันกรองมีด
วางที่พื้นเรียบๆนะครับแล้วก็ให้สังเกตดูด้ามมีดจะกระดกขึ้นนิดหน่อยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ8องศานะครับมันจะเหมาะที่จะนำไปกรีดยางในมุมลาดเอียงที่ 30-35 องศานะครับอันนี้ประการแรกดูมุม อันประการที่2นะครับดูคลองมีดนะครับคลองมีดซึ่งประกอบด้วยสันมีดด้านนอกทีนี้ไอ้คลองมีดอันนี้นะครับมันไปสัมพันธ์กับเรื่องของ ความหนาของเปลือกนะอาจารย์เอื้อมนะครับ
ความหนาของ เปลือกยาง
ใช่
ครับ
ถ้ายางเปิดกรีดใหม่ๆนี่ไม่ทราบว่าเปลือกยางเป็นยังไงครับ
เปลือกยางมันจะบาง
เพราะ
ต้องใช้กรองมีดที่เล็ก
ของเลขของมีดเล็กนี่หมายความว่าช่วงนี้นะครับมันจะแคบเข้ามาพอดูด้านหลังนะครับสันคลองมีดเนี่ยมันจะเล็ก
จะเล็กด้วยครับ
ถ้าคลองมีดกว้างนะครับกว้างนี่ไอ้สันคลองมีดนี่ก็จะใหญ่นะฮะจะใหญ่นี่มันจะเหมาะ
จะใหญ่ กรองมีดกว้างมันเหมาะสำหรับการกรีดยางเปลือกยางหนายางที่มีอายุหลายปีแล้ว
15 ปีขึ้นไป
ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมนะครับว่าการเลือกคลองมีดนะครับให้มันสัมพันธ์กับเปลือกยางที่เราจะไปกรีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับใช่ใช่ครับ
สิ่งที่จะพิจารณาอันต่อไปนะครับคือความเรียบด้านหลังของตัวมีดนะครับความเรียบด้านหลังของ
เขาเรียกว่าแก้มมีดด้านนอก
แก้มมีดด้านนอกนะครับ
แก้มมีดด้านนอกส่วนนี้
ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้มัน
แก้มมีดด้านนอกส่วนนี้นะครับผมครับ
ครับ ไอ้ส่วนนี้มันจะไปสัมผัสกับส่วนไหนของต้นยาง
สัมผัสกับ
คือไปแนบกับหน้ายางครับ
อ๋อไอ้สมมติว่าต้นยางอยู่อย่างนี้นะ
ครับ
ต้นยางนี้แนบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับแนบ
ครับไปแนบ
เพราะการกรีดยางนี่เราจะวางมีดตรงๆ มันจะไม่เสี่ยงต่อการกรีดถึงเนื้อไม้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเรียบตรงเนี้ยครับความเรียบตรงเนี้ยมันจะไป
ครับครับใช่ครับ
กรีดยางแล้วมันจะเกิดความเสียหายน้อยใช่ไหมครับ
ครับ มันไม่บาดไปถึงเยื่อเจริญ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าการกรีดยางเนี่ยมันจะต้องไม่ให้ถึง เนื้อไม้นะครับเนื้อไม้เพราะเราจะกรีดอยู่ใน
ถึง เนื้อไม้ไปถึงเยื่อเจริญ ครับ
ชั้นของเปลือกยาง
ครับ
เพราะฉะนั้น การแนบมีดตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการกรีดยางน้อยลงเพราะฉะนั้นการเลือกมีดนะครับเบื้องต้นก็ให้เลือกด้านหลังนี้
ครับ
เรียบไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสะดวกต่อการที่จะนำไปลับในโอกาสต่อไปครับ ไม่ทราบว่าส่วนไหนบ้างครับที่ยัง
ก็พอเรารับส่วนแก้มมีดด้านนอกเสร็จไอ้เรียบมันจะเกิดเป็นรอยเส้นตรงขึ้นขนานที่สันกรองมีดนะครับเป็นเส้นตรง
เอาหมายถึงอันนี้
ลงมาถึงปลายเดือยของปลายเดือยของมีดนะเมื่อรับด้านนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็มารับส่วนแก้มมีดด้านนอก
อ๋อเดี๋ยว
ก็
ครับครับ
นี่
พอเราได้มีดมานะครับได้มีดมา
แก้มมีดหรือบางคนเรียกหูมีด ครับ
ได้ส่วนประกอบของมีดที่มันน่าจะพร้อมนะครับพร้อมที่จะ นำไปกรีดแล้ว ทีนี้อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับอุปกรณ์อย่างอื่น
ครับอ๋อใช่ใช่
ที่จะเป็นส่วนประกอบในการลับมีดก็คือจะประกอบไปด้วยหินหยาบนะครับถึงไอหินนี่มันมีขนาด หยาบหลายๆเบอร์นะครับอย่างเช่นเบอร์200เบอร์100เบอร์100แปลว่ามันหยาบหรือละเอียดกว่าเบอร์200ครับ
เบอร์
เบอร์ร้อยนี่มันจะหยาบกว่า
อันนี้เบอร์200แปลว่าเป็นหินกลางอะไรแบบนี้นะครับ
หินกลางเขาเรียกว่า
หินกลางแล้วก็ถ้าเบอร์มากกว่านี้ก็จะละเอียดขึ้น
จะละเอียดขึ้นมากกว่านี้
ครับ อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราลับด้วยหินกลางหรือหินหยาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลับด้วยหินละเอียดนะครับหินละเอียดอันนี้หินละเอียดนี่เขาทำมาจากอะไรครับ
หินละเอียดส่วนนี้ครับ หินละเอียดคือหินละเอียดส่วนนี้ไอ้รับหลังจากเรารับหินหยาบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วจึงจะรับด้วยหินละเอียดเพื่อให้มันเพิ่มความลื่นความคมให้กับมีดของเราครับ
ไอชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีดกรีดยางมันต้องคมพิเศษกว่าคมกว่ามีดทั่วๆไป
มันต้องคม
เขา พูดยังไงครับว่าคมอะไรฮะ
เขาเรียก คมกริบเหมือน
อ๋อคมกริบ
คือ
<laughs> คมกริบ
คมกริบครับคมกริบเหมือน
นั่นนะ
โอเคนะครับ
มีดโกน
มีมีดมีหินหยาบมีหินละเอียดแล้วก็ต้องทำไมต้องมีน้ำด้วยครับ
ก็ มีน้ำมา
ทำไมต้องมีน้ำในการลับมีดฮะ
น้ำ สำหรับการลับมีดจำเป็นต้องมีน้ำเพราะหนึ่งช่วยให้ ต้องเอาหินนี้ไปแช่ในน้ำเพื่อให้ฟองอากาศออกจากหินให้หมดนะเสร็จแล้วก็เอามีดมาแช่น้ำเพื่อให้เกิดการสัมผัสความหนืดมันจะเกิด
อ่า อืม
ขึ้นมาระหว่างมีดกับหินนะ
อืม
เสร็จแล้วมีดของเรานี้ตอนลับ มันจะไม่ร้อนด้วยจะทำให้มีดนี้มีความคมที่ดี
อืม อ๋อครับผมครับ
เขาเรียกเพิ่มความหล่อลื่น
เพิ่มความหล่อลื่นนะครับโดยปกติแล้วนะครับมีดหลังจากที่ เขาผลิตออกมาเป็นรูปได้รูปทรงเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะผ่านกระบวนการชุบ
ชบ
เพื่อให้มีความคมคงที่นะครับ โดยการเผาให้ร้อนนะครับแล้วก็จุ่มน้ำเขาเรียกว่าการชุบเพื่อให้
การชบเหล็กชบเหล็กชบมีด
เพิ่มความคมนะครับเพิ่มความคมนี้ทีนี้มาดูว่าขั้นตอนในการลับมีดกรีดยางนะครับ เพราะก่อนจะรับเราก็ต้องแนะนำให้ ผู้ที่เข้ารับการอบรมหรือชาวบ้านเนี่ยจะรู้ก่อนว่าลักษณะของมีดกรีดยาง เป็นอย่างไรเป็นลักษณะของมีดกรีดยางที่ดีนะครับประการที่หนึ่งนะครับ จะต้องเรียบสามส่วนคือเรียบด้านนอกของ
ของแก้มมีดด้านนอก
แก้มมีดด้านนอก
ครับ
เรียบของ
แกมีด้านใน
สันของมีด
สันมีดสันคลองมีด
ครับ
สันมีดด้านนอกไงนะครับแล้วก็
แล้วก็แก้มมีดด้านนอก
แก้มมีดด้านนอกต้องเรียบนะครับต้องเรียบนะครับเรียบทั้งหมด
ต้องเรียบ
ส่วนเดือยมีดหรือว่าหน่อมีดหรือเดือยมีดเนี่ยจะต้องยังไงครับ
ต้องอยู่ตรงกับสันคลองมีด
อยู่ตรงนะครับอยู่ตรงอยู่แนวเดียวกับสันคลองมีดเลยนะครับ
ก็เรียกว่าสันคลองมีด คลองมีด ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
ไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับทีนี้ไอ้หน่อมีดนี่มีรูปร่างยังไงครับ
บางคนบางท้องที่เรียกหนอนะครับไอ้ส่วนนี้นะ ส่วนนี้บางพื้นที่เรียกหนอแต่บางพื้นที่ก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์พุทธพงศ์
ก็เรียกว่า
เดือย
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 เดือยก็มีเงี้ยงก็มีแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความ
แล้วแต่บางท้องที่ที่จะเรียกนะ
ครับผม
ครับผม
ทีนี้มาดูว่า มีดกรีดยางที่ดีนะครับหน่อกลางนะครับลักษณะหน่อจะอยู่ลักษณะหน่อความโค้งมนนะครับแหลมไม่ดีนะครับแหลมไม่ดี
ครับ ครับ
แหลมนี่มันโอกาสที่จะหน่อมีดนี่จะหัก
ครับ
หลังจากเราไปกรีดนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้โค้งมนคล้ายๆกับเล็บนิ้วมือนะครับเล็บนิ้วโค้งมนวางอยู่ฐานหน่อมีดทั้งสองด้าน อยู่ในระดับเดียวกันเท่ากันนะครับ
ครับ
มาถึงขั้นตอนการลับมีดทีนี้
ครับ
ก่อนที่จะลับมีดทุกครั้งอาจารย์เอื้อมบอกแล้วนะเมื่อกี้ให้จุ่ม
เอา มีด
แช่น้ำเอามีดแช่น้ำนะครับ
เอาหินแช่น้ำ ให้ฟองอากาศออกให้หมดนะครับ
ทีนี้การลับมีดนะครับแต่ครั้งการลับมีด ให้เริ่มต้นการลับมีดจากด้านนอกก่อนเสมอนะครับมีดใหม่ให้ลับมีดจากด้านนอกก่อนเสมอนะครับ
คือ ให้รับไปตามขั้นตอนการลับมีดกรีดยาง
ครับ
อย่างถูกวิธี
ครับ
อย่างถูกวิธีเราก็ทำอย่างไรก็หนึ่งรับจากแก้มมีดด้านนอก
ครับ
เชิญท่านอาจารย์สาธิตให้ดู
ครับแก้มมีดด้านนอกนะครับมันมีวิธีการนะวิธีการมันจะมีการป้องกันเป็นในตัวด้วยนะครับว่าไม่ให้ มีดมัน สมคมนะครับการสมคมหมายถึงว่าคมเนี่ยคมมันไม่จะมาอยู่ด้านนอกสุดของ
ครับ มันจะถ้าเรารับไม่ถูกวิธีมันเป็นการเสี่ยงจะทำให้มีดของเรานี่มันเสียไปด้วยไม่สามารถเอามาใช้กรีดยางได้
เสียนี้หมายถึงว่านำไปกรีดยางแล้วได้ไม่ดีนะฮะ
ก็ไม่สามารถกรีดได้ด้วย
ครับครับ
ไม่ใช่กรีดไม่ได้ดีแล้วก็กรีดไม่ได้ด้วย
เพราะฉะนั้นวิธีที่ เป็นการป้องกันไปในตัวด้วยนะครับแม้เกิดความเสียหายกับการลับมีดก็ให้ใช้วิธีการลับไปในทิศทางนี้นะครับ วางมีดนะครับให้ตั้งฉากกับสันมีด
อาหารไปทางโน้นมองไม่เห็น อาจารย์
ครับให้วางแล้วกันอย่างนี้นะครับ แล้วใช้นิ้วนะครับอาจจะนิ้วเดียวนิ้วชี้หรือสองนิ้วก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ให้กดลงไปนะครับให้แนบสนิทกับ
ให้แนบสนิทกับแก้มมีด
แก้มมีด
ครับ
อย่ายกด้านใดด้านหนึ่งนะอย่าเอียงใดด้านหนึ่งนะครับอย่ายกข้างหลังข้างหน้าห้ามยกนะครับแล้วก็ถูไปเรื่อยนะครับนี่ขั้นที่
อย่ายกอย่าเอียง
ถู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 ตรงไปตรงมา
หนึ่งนะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ถูไปสักระยะแล้วก็จุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำแล้วก็ถูไปเรื่อยนะครับถูไปเรื่อยทีนี้เรารู้ได้ยังไงครับอาจารย์
ก็ถ้าเรารับไปเรื่อยๆนี่มันจะเกิดเป็นเส้นตรงที่
ว่ามันเรียบ
บริเวณ สันกองมีดตรงนี้จะเส้นตรงจากโคนปลายเดือยมาหา สุดของปลายมีดนะครับ
อันแปลว่าอีกด้านนี้เรียบร้อย
แปลว่าด้านนี้เรียบร้อยถ้าเกิดเป็นเส้นตรงนะ
เรียบ เสร็จเป็นนั้นว่าเสร็จขั้นที่หนึ่ง
เสร็จด้านนี้
ถ้าที่ไม่ตรงเราต้องรับให้ตรง
ครับ
บางครั้งเส้นนี้มันอาจจะไม่ค่อยตรงนะฮะไม่ค่อยตรงเราก็รับไปเรื่อยๆ
ไม่ตรง
หมายความว่ามีดของเรามันแก้มมีดยังไม่เรียบถ้าเส้นไม่ตรงนะ
จน สมมติมันตรงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปขั้นไหนก็
ครับ
ใช้
ก็
รับด้านไหนก่อนนะครับ
ต่อไปเมื่อด้านนี้เรียบร้อยขั้นตอนแรกเสร็จแล้วมาขั้นตอนที่สอง
ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ
ครับ ขั้นตอนที่สองเราก็รับแก้มมีดด้านนอก
อ๋อ
ก็บางเหมือนอย่างอาจารย์แหละบอกเหมือนอย่างบางพื้นที่อีกบางคนก็เรียกว่าแก้มมีดด้านนอกบางคนก็เรียกว่าหูมีด
ครับ แล้วแต่
ครับ
ท้องที่เขาเรียกจะเรียกนะครับ
แต่ตามหลักในการเขียนนะเขาก็เรียกว่าแก้มมีดด้านนอกนะอันนี้เราก็เรียกแก้มมีดด้านนอกไปก็แล้วกัน
นี้ วิธีการรับให้แก้มมีดด้านนอกเรียบนะครับให้ใช้หินประกบด้านนอกนะครับแล้วก็
ครับ วางมีดให้ตั้งฉากกับ
มองดูวางมีด ตั้งฉากกับ
นี่จับวิธีจับ
วางให้ตั้งฉากกับไอ้ไม้นะครับไ
กับพื้นโลกอะนะกับพื้นโลก
ที่เรา
ม้รองตรงนี้นะครับไม้รองรับมีดนี่ควรจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ
กับไม้รองรับ มีด ครับ
เพราะมันอาจจะลื่น
ถ้าไม้เนื้อแข็ง
นะครับถ้ามันแข็งมันจะลื่นนะครับ
มันลื่นเราไม่สามารถบังคับมีดให้อยู่นิ่งได้
นั้น ครับ
ครับ
ถ้าไม้เนื้ออ่อนมันจะกดนิ่งนะครับมันไม่ลื่นแล้วก็ถูไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ถูอย่างเงี้ยครับถูไปเรื่อยจุ่มน้ำนะครับแล้วก็ถูไปเรื่อย แล้วดูได้ยังไงครับว่าตอนไหนที่มัน
มันจะเกิดเส้นตรง
อ๋อเส้นตรงนะครับ
เส้นตรง
เส้นตรงในแนวตรงนี้นะ
มันจะเกิดเส้นตรงที่ระหว่างที่ขอบเดือยมีดตรงนี้นะครับเส้นตรง จะตรงแล้วมันจะกันนานกับ
กับกระดานกับไอ้ส่วนที่
แก้มมีด
อ๋อ
แก้มีด
แก้มมีดด้าน
แปลว่าสองเส้นนี้มันขนานกัน
ขนานกัน
ขนานกันก็ครับ
แล้วก็เป็นเส้นตรงหมายความว่ามีด
เป็นเส้นตรงขนาน
ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองได้
ส่วนตรงนี้จะไปอยู่ที่ฐานหนอมีด
ครับ
อันนี้ก็ฐานหนอมีดนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จสองขั้นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง
ครับ ใช่
ต่อไปตอนนี้มันคมมันยังครับยังนะ
ยัง
ยัง
ยังทีนี้เราก็ต้องการให้มีดมีความคม
ครับ
เราจะต้องรับด้าน
ด้านใน
แก้มมีดด้านใน
อ๋อแกมมีดด้านในนะครับ
ครับรับแก้มมีดด้านในแก้มมีดด้านในก็คือส่วนนี้อาจารย์เนี่ยแก้มมีดด้านในส่วนนี้นะ
ครับครับ ครับผมครับ
เราต้องรับให้มันบางแล้วก็ต้องคมด้วย
เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับวิธีการก็ให้วางมีดนะครับ
นะ
ให้นอนลง
ให้นอนราบลงไปกับพื้นก่อนนะครับ
นอนที่รองรับ
รอนที่รองรับกับไม้รองรับตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้หินวางลงไป
ครับ
แล้ว
ให้ห่างจากรองมีดประมาณหนึ่ง
ให้ห่างออกมาจากคลองมีด
ครับประมาณ1 เซน
เพื่อป้องกันไม่ให้มันโดน
โดนเดือย
หน่อมีดโดนเดือยนะครับ
คือก็เราบอกว่ารับไอ้ห่างมาจากคลองมีดอย่าให้ลงไปในคลองมีดและก็อย่าให้สัมผัสโดนกับเดือยมีด
ย้ายลงใน ก็ถูไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะสึกไปเรื่อยนะครับสึกไปเรื่อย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 นะครับเพื่อที่จะลบส่วนที่โค้งนูนอยู่ตรงกลางนี้
เป็น
นอนที่
นะครับ
ใช่
เราเจียก็เจียไว้นะครับ
แล้วก็รับไปเรื่อยจนกว่าจะให้ตรงนี้บางนะครับ
บางเท่ากันสม่ำเสมอ
วิธีบางนะครับให้เป็นแนวระนาบ แนวระนาบจากข้างบนนะครับแนวเอียงลงไปจนถึงคมมีดด้านหน้านะครับ
ครับ
ด้านล่าง
ทีนี้วิธีการทดสอบเบื้องต้นนะครับที่การทดสอบเบื้องต้นว่ามันคมหรือยังนะครับให้ทดลองกับเล็บดูนะครับถ้าวางอย่างนี้มันจะจิกเล็บนะครับลากไม่เดินถ้ายังไม่คมมันก็จะลื่นนะ
ลื่น
จะเลื่อน
ครับลื่นลื่น
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อจิกเล็บเรียบร้อยแล้วเราก็ขั้นต่อไปนะครับในการลับมีดก็คือลับ ด้านในของ
ด้าน
หูมีดด้านในหรือว่าแก้มมีดด้านในส่วนนี้ครับส่วนนี้
โอ้มีด วิธีการก็เช่นเดียวกันนะครับ
เช่นเดียวกับไอ้แก้มมีดด้านในของส่วนที่สามที่เรารับเมื่อกี้ขั้นตอนที่สามนะ
ให้วางแนบกับพื้นนะครับรามพื้นกับพื้นนะครับแล้วก็ใช้หินประกบเข้าไปแล้วก็ถูไปเรื่อยๆนะ
ลาบ
วิธีรับก็แนวเดียวกันคืออย่าให้ลงไปในคลองมีด
ครับ ย้ายลงในคลองมีด
และก็อย่าให้หินสัมผัสกับเดือยมีด
ครับ
ครับ
ให้กระดกด้ามมีดขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้เกิดความคมเร็วขึ้นนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากรับไปเรื่อยๆนะครับไอ้ส่วนของคมมีดตรงนี้มันก็จะบาง
ครับ ครับ
พอบางแล้ว การทดสอบเบื้องต้นก็เช่นเดียวกันครับให้ลองทดลองดูครับ
ดูที่เล็บ
ครับ
เล็บลากไม่เดินนะครับจิกเล็บลากไม่เดินก็แปลว่า
แสดงว่าโอเคแล้วใช้ได้
คมนะครับโอเค
ใช้ได้ความคมได้แล้ว
ได้กี่ขั้นตอนแล้วครับขั้นที่ 1
ขั้นที่สี่แล้ว
ขั้นที่สี่ครับ
2 3 4ต่อไปนะครับต่อไปขั้นที่ 5เป็นการเปิดคลองมีดใช่ไหม
ขั้นที่ห้า
เปิดกลองมีด
ครับ
เปิดคลองมีดคลองมีดส่วนตรงนี้นะครับคลองมีด
การเปิดกลองมีด คือการเปิดกลองมีดคือเราทำให้กลองมีดส่วนนี้มันบางแล้วก็เพิ่มความคม ครับ
เพราะไอ้จริงๆแล้วมันใช้ประโยชน์อะไรครับคลองมีดตรงนี้
การเปิดกองมีดเนี่ยก็การเปิดกองมีดคือกองมีดกว้างหรือแคบเนี่ย
อ่า
มันอยู่ที่ว่ามีดนี้เราจะไปใช้กับต้นยางเปิดกลิ่นใหม่หรือว่าต้นยางที่มีอายุ
ใช่เปลือกยางถ้าเปลือกยางหนา
มากแล้ว ถ้าฉะนั้นก่อนที่เราจะเปิดกลองมีดเนี่ยเราต้อง ดูหินก่อนนะครับ
ครับ
หินต้องให้ก็เรียกว่าพยายาม ทำให้หินนี่กลมกลืน
อันนี้
ทำให้ไอ้หินนี่มนใช่
มน
สันก็หินที่กลมมน
สันมีดนี่มนโดยการ
ให้เข้ากับกลองมีดได้
ใช้หิน หรือถ้าเราไม่มีหินหยาบ
เราก็ใช้กับสันมีด
สองแท่งเราก็ใช้ อ๋อสันมีดก็ได้นะครับ
ส่วนที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยตัวนี้ครับ รับแบบนี้
ครับครับครับ
ให้ไอ้สันของมีดนี้กลมมน เพื่อเหมาะที่จะลงไปในคลองมีดได้เต็มนะ
นี่วิธีการนะครับวิธีการเปิดคลองมีดก็ให้วาง มีดเป็นรูปตัววีนะครับรูปตัววี
ครับ
เพื่อที่จะไม่คลองมีดมันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับวางให้ตรง หูมีดกับ
ครับ
แก้มมีดนะครับเป็นรูปตัววีแล้วก็วางหินให้อยู่กลางนะครับ
ครับ
กลาง
อยู่ตรงกลางครับ
ขณะที่ถูให้ขนานนะครับถูไปขนานไม่ยก ด้ามมีดขึ้นนะเพื่อตอนนี้เราไม่ต้องการความคมนะครับเราต้องการเปิดคลองมีดอย่างเดียวนะครับ
ครับครับ ครับ
พอเห็นว่ามันลื่นพอสมควรนะครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จ
ใช้ได้
เสร็จชัด
ในการเปิดคลองมีด ขั้นต่อไปนะครับตอนนี้ส่วนไหนบ้างที่ยังไม่คมก็คือ ส่วนของ
ส่วน สันคลองมีด ครับ
เดือยนะฮะเดือยยังไม่คมทีนี้
ส่วนของเดือยส่วนของเดือยตัวนี้ยังไม่คมตัวนี้
เราจะต้องก่อนที่จะทำเพิ่มความคมเราจะต้องไปเตรียมด้านหลังไว้ก่อนก็คือ
รับสันกลองมีด
รับไอ้คลองมีดสันคลองมีดตรงนี้ให้เรียบ
ไอ้มันกลมมนด้วย
ให้กลมมนเพราะว่าตอนแรกเราทำเป็นเส้นสองเส้นไว้มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับเพราะว่า
แล้วก็เรียบ ใช่
ก็
จะนำไปกรีดยางไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าถ้าเนี่ยถ้ามันถ้าไม่ตรงนี้ ไม่กลมนะครับเวลาก้าวลงยางมัน
นะ
มันจะตก
จะตก
จากร่องน้ำยางกรีดลำบากมากเนี่ยนะเ
จากร่องน้ำยางจากเปลือกยาง
นะครับ
พราะฉะนั้นจะต้องทำให้โค้งมนแล้วก็เรียบด้วยนะครับเรียบวิธีการก็
โค้งกลมและกลมกลืน ครับ
ใช้หินประกบ
หินหยาบก้อน
หินหยาบนะครับประกบ
ครับ มาประกบ
แล้วก็ถูนะครับ
แนบกับแค่มีด
แนบถูไปเรื่อยๆแล้วก็
ถูค่อยๆวนมีด
ค่อยๆหมุน
ค่อยๆหมุนมีดนะครับค่อยหมุนมีด
ส่วนหินอยู่กับที่
ครับ
หินอยู่กับที่
หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
วนมีด ให้มันสัมผัสหมด
ครับไม่เอียงอย่างนี้ครับไม่เอียงอย่างนี้นะ
สัมผัส ไม่เอียง ครับไม่เอียงหินเข้าไปหาเดือยมีดนะ
แล้วก็ยกขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับหมุนไปเรื่อย
หมุนจนได้
แล้วก็มาส่องดูนะครับส่องดูว่ารับไปเรื่อยๆนะครับไอ้ส่วนนี้โค้งมนหมดแล้วยัง
ลักษณะกลมกลืน
มน
ไอ้เส้นตรงนี้มันจะหายไปแล้วยัง
จะหายนะครับ
จะหายไปมันกลมมนหมายความว่า
ถ้าดูอย่างนี้มันจะลื่นมือนะครับลื่นแล้วก็อาจจะหาอะไรที่มันเรียบๆนะครับมาประกบดู
มาประกอบดู
ประกบดูถ้ามันไม่มี
ไม่มีแสง
แสงแปลว่า
เจ้าได้ว่าเรียบแล้ว
เรียบเรียบนะครับเรียบ
แต่ ใช่ใช่
โอเค
เพราะนั้นว่าตอนนี้เรายังหน่อมีดยังไม่คมเนี่ย
ครับ
ไม่คม ขั้นสุดท้ายในการ ยังไม่เกือบจะสุดท้ายนะครับเรา
ยัง อันนี้คือการ
รับ
รับ
หน่อมีดให้คมนะครับวิธีการก็เช่นเดียวกันนะครับวาง
หน่อมีด ให้คม เป็นรูปตัววี
รูปตัววีแล้วกระดกด้ามมีดขึ้นมานิดนึงนะครับ ถูไปตรงด้านหน้านะครับถูไปตรงด้านหน้าแล้วเอียงมาซ้ายเอียงมาขวานะครับเอียงซ้ายเอียงขวากลางบ้างนะครับถูไปเรื่อยๆ
เอียงมาขวานะครับ
ตรงนี้ต้องพยายามสังเกตนี่นะถ้าเราสัมผัสทั้งขึ้นทั้งลงไอเดือยมีดนี้มันจะแตกนะ มันจะกร่อนจะสึกไป
เอียงไปซ้ายเอียงไปขวานะครับหลังจากนั้นนะครับพอมันเริ่มบางนะครับเริ่มบางไอ้เหล็กเนี่ยมันจะวิ่งไปด้านหลัง
ครับ
พอบางมันจะม้วนไปด้านหลังเรา
ส่วน ไอ
ก็เรียกว่าจะปิ้นไปด้านหลัง
ส่วนคมส่วนนี้นะฮะ
สัมผัสดูนะรู้สึกว่ามันจะระคาย รู้สึกว่าสากมือนะครับ
จาก
เราก็ใช้หินนะครับประกบด้านหลังถ
รับจากด้านนอกอีก
ู รับ หมุนอย่างเงี้ยครับ
สลับไปกับสลับมากันแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
สลับไปสลับมาสลับไป
ครับ
ข้างนอกบ้างข้างในบ้างเป็นนั้นว่า
จนได้
คมนะครับพอคมเสร็จนี้เราทดสอบเบื้องต้นนะครับ
คม
ทดสอบ
ทดสอบเบื้องต้นว่า มีดกรีดยางนี่จะต้องคม5ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนกลางของปลายหน่อมีดหรือ
ครับ
เดือย
ปลายเดือยนะครับวางเนี้ยพอลากปั๊บมันจะไม่ลื่น
ไม่ลื่น
ด้านข้างนะครับด้านข้างของหน่อมีดลากปั๊บไม่ลื่น
จะจับเล็บอยู่กับที่
ไม่ลื่น
ด้านข้างแล้วก็ด้านแก้ม
นอ ได้แค่มีด
หูมีดนะครับหูมีดแล้วก็แก้มมีด
นั่น แค่มีด
แปลว่า3ส่วนเป็นนั้นว่าเสร็จเบื้องต้นของการลับมีดด้วยหินหยาบ
ด้านใน หยาบ
ทีนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่ลับด้วยหินหยาบเสร็จแล้วจะต้องลงหินละเอียดเพื่อเพิ่มความคมนะครับ
เพื่อความคม
หินละเอียด ตามที่แนะนำไปแล้วนะครับมันจะยังเป็นเหลี่ยมอยู่นิดหน่อยเราก็ใช้มีดใช้หินหยาบนะครับแต่งคมหน่อยแต่งให้มันโค้งมนนะครับแต่งให้โค้งมน
หินหยาบแต่ให้ กลม เหมือนกับหลอดกาแฟ
เหมือนหลอดกาแฟครึ่งหนึ่งนะ
ครับกาแฟครึ่งหนึ่ง
ผ่าซีกพอได้ความมนพอดีแล้วนะครับ
แช่น้ำไหมอาจารย์
เราแช่น้ำหน่อยมันเป็นโคลน <laughs> เพราะไอหินนี้มันทำจากหินดานนะครับ
หินดาน
ถ้าเราถูไปมันจะออกคล้ายๆเป็นขี้โคลนนะครับ มาขั้นตอนในเรื่องของการลับหิน
หินละเอียด
ละเอียดนะครับเราก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเพื่อต้องการให้ความคมของด้านในของแก้มมีด
จะไม่ได้
ด้านในคมนะครับให้วางเอียงนิดหน่อยนะครับอย่างนี้นะจากฐานหน่อมีดบนขึ้นบนนะครับบนวนวนนะครับวนอย่างเงี้ย วนไปไล่ไปถึงตัวมีดเดินกลางๆด้วย วนไปเรื่อย
คือเรารับเพื่อเพิ่มความคมไล่ลื่นแล้วก็ลบรอยหินหยาบที่
หยาบ ครับห้ามวนอย่างนี้นะครับถ้าวนอย่างนี้มันจะไปโดนหน่อมีดโดน
โดนหน่อมีดแล้วก็โดนเดือยมีดแล้วก็โดนคมนี้จะหลบเข้าในมีดของเราจะไม่คม
จะลบคมออก
ใช่ครับหมุนวนออกด้านนอกอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา
ครับครับ ขั้นที่หนึ่งพอขั้นที่สองนะส่วนของหูมีดนะครับหู
หูไม่ด้านใน
ครับ
มีด
หัวมีด
ถูไปอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็แนบ
วางให้อย่าเอียงนะครับวางอย่าเอียงให้ขนานไปกับพื้น แนวคมมีดแนวนอนแนวหูมีดนะครับให้วางระนาบไปกับพื้นแล้วก็ถูไปเรื่อยกระดกด้ามมีดขึ้นนิดหน่อยถูไปเรื่อยนะครับ ส่วนที่สามนะครับ คลองมีดและก็เดือย
ก็
หน่อมีดก็เช่นเดียวกันนะครับถูตรงๆไปนะครับตรงๆเอียงซ้ายเอียงขวาห้ามเอียงมีดเอียงหินนะ
ทั้งคลอทั้งเดือย ตลอด ครับ
ให้วางตรงอย่างนี้วางตรงถูกลางเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเอียงซ้ายเอียงขวากลางบ้างซ้ายบ้างมันจะโดนทั้งกี่ส่วนแล้วครับ5ส่วนแล้ว
ครับ
หน่อส่วนหน่อ3ส่วนส่วน
ส่วนแก้มมีด
แก้มีด
แก้มมีดหูมีด
ด้านในแล้วก็
ด้านใน
หูมีด
ทีนี้ด้านนอกครับด้านนอกก็ให้ประกบ ให้วางให้ตรงแล้วก็ถูวนนะครับถูวน
ถู เหมือนกับการถูวนเหมือนการลับด้วยหินหยาบนะ
ถูไปอย่างนี้ครับ เสร็จอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สลับไปด้านในบ้างด้านนอกมากจนเรา ใช้มือลูบดูนะครับรู้สึกว่ามันไม่สากมือนะครับลื่นทั้งนอกทั้งในเป็นอันว่าเสร็จพิธีในการลับมีด
ครับมันเลื่อนนอก คือมาว่ามีดของเราคมพร้อมที่จะเอาไปใช้กรีดยางได้
ทีนี้ปกติแล้วชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็จะลับมีดกันในช่วงเย็นนะครับในช่วงเย็น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเก็บนะครับเข้า
ช่วงเย็นนี่หมายความว่าช่วงอากาศไม่ร้อนน่ะ
มันไม่ใช่ครับอาจจะตอนบ่ายๆ
ตอน
5-6 โมงเย็นนะครับก็แล้วก็หลังจากนั้นจะไปกรีดเอาตอนกลางคืนตอนหัวรุ่งนะ
บ่ายๆครับ ผมก็จะมาตอนเย็นตอนหนาวคือ
ก่อน
ทีนี้ก่อนที่จะเก็บนะ
ตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ
ก่อนที่จะเก็บใส่ปลอกมีดนะครับ
ก็
เราจะต้องใช้
ใช้
ผ้า
ใช้ผ้า
ผ้า
ในการเช็ดนะครับ
มาเช็ดมีดให้แห้ง
เพื่อไม่ให้เกิด
สนิม
ทีนี้เรา
สนิม
แล้วก็
ไม่
ไอ้พวกฝุ่นพวกไอ้เศษหินต่างๆที่ติดโยมมันจะออกจากมีดหมด
ผมถือให้โอ้
เดี๋ยวนะครับ ผัดมีดด้านในนะครับให้
ด้านใน
ดึงมาลงมาอย่างนี้นะครับมันจะโดนส่วนด้านในของมีดทั้งหมดนะครับ
คือหายคมมีดขึ้น
ผมห้ามขึ้นบนนะครับขึ้นบนมันจะกินผ้านะครับกินเนื้อผ้า
กินเนื้อผ้าแล้วก็บางทีโดนเอามือ
ลากลงข้างล่างอย่างนี้ครับ
โดนเอามือด้วยครับ
แล้วด้านหลังก็ดันขึ้นบนนะครับ
กลับมีดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่หูมีดนะครับก็ไปอย่างนี้นะครับ สลับไปเรื่อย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 จนแห้งนะครับ
ก็
แล้วก็เก็บ
เป็นนั้นว่าเสร็จใช่ไหมครับอาจารย์
สิ่งที่ควรคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของการใช้ปลอกนะครับ
ครับ
ควรระมัดระวังตอนนี้คมนะครับคมกริบด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับใส่ปลอก
ครับ จากการใส่การถอดปลอก
เก็บปั๊บเรียบร้อยนะครับ เป็นนั้นว่า
พร้อม ที่จะเอาไปกรีดได้ใช่ไหม
พร้อมที่จะไปเอาไปกรีดได้นะครับเป็นนั้นว่าเสร็จขั้นตอนในเรื่องของการลับมีดก็ฝากท่านผู้ชมนะครับว่า
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนิดหนึ่งตอนนี้สมมติว่ามีดเราเสร็จแล้วเราทดสอบกับเล็บแล้วแต่
ครับ
มันเราเชื่อได้ไหมว่ามีดเราคมพอที่จะใช้กรีดได้ไหม
อ๋อ ครับในการทดสอบจริงๆเนี่ยมันจะต้องไปทดสอบกับ
ที่
ต้นยางครับ
ต้นยางจริงๆครับ
นี่แถมอีกนิดนะครับก่อนที่จะจบในเรื่องของการลับมีดนะครับอยากจะฝากไว้ว่า ก่อนที่จะเสร็จทุกครั้งนะให้ลบคมมีดนะลบคมมีด
ครับ ใช่
ให้วางหินหยาบนะครับห่างจากฐานหน่อมีดไปสักประมาณ1 เซนนะครับ1 เซน
หนึ่งเซน
วางแล้วก็ดันไปข้างด้านหน้านะครับ
ด้านบน
ปื๊ดเดียวเป็นอันว่าเสร็จเขาเรียกว่าการลบคมมีดเพราะว่าคมมีดส่วนนี้นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
การลบ ครับ
ถ้าเราปล่อยให้มันคมพอเราไปกรีดต้นยางนะครับมันจะไปโดนไอ้เปลือกยางที่เรากรีดผ่านมาแล้วอาจจะเป็นสักเป็นเดือนๆนะ
เปลือกยาง ใช่
มันจะไปบาดหน้ายางมันจะบาดหน้ายาง
แล้วก็กรีด ก็จะทำให้ไอ้เปลือกยางมันบางลงไปอีก
ครับ
นั้นก็อย่าลืมนะครับหลังจากลับเสร็จนะครับหิน ละเอียดเสร็จแล้วก็ให้ลบคมมีดครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บนะครับเป็นอันว่าการลับมีดเสร็จ
เสร็จ เรียบร้อยพร้อมที่สมบูรณ์
ครับเรียบร้อยพร้อมที่จะไปกรีดนะครับ
พร้อมที่จะใช้กรีดได้
ครับ ทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง เรามีหน่วยฝึกอบรมเคลื่อนที่นะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสนใจก็อยากที่จะฝึกอบรมกรีดยาง พัฒนาฝีมือกรีดยาง หรือมีสวนยางเองอยากจะกรีดยางก็ไป ขอความช่วยเหลือไม่ใช่ขอความช่วยเหลือ
ก็ติดต่อได้ที่
ติดต่อ
สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางอำเภอ หรือสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัด
ทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่